ไก่แจ้เพิอ่อนะเพราะว่าปล่อยไว้เขาบ่ได้ไรขัดไงทิมจับขามันไว้ไม่เสียเชีย่ยคน,นมัน,มนมดินบ่มืนอยากออกไปกินอาหารตัวนั้นมัเน,มนเป็นไก่แจ้มันบ่อด้รเป็นไก่ตีเพราะว่าอย่างมันเป็นตัวตีตีอะมันโตเบิ่งงอนมันแน่ มงอนหมูออยางหลายก็เลยกลายเป็นไก่แจ้ไก่แจ้ไก่ผสมพันธุ์ออกมาเลยเป็นไก่แจ้กว่าไรเปไน็นไก่ตีเต็มหลอยไปเส้นไปร้องออกไปไปล่อยลงออกไปนั่นโดนเสือนั่นน่นปะปซกโป๊ะไก่แจ้ ไก่แจ้เอาไปเลี้ยงไว้ตามวิถีบ้านเฮานี่ก็ไก่แจะไก่แจ้ไก,ก่แจะตีหินมาเล่นกับไก่เล่นกับไก่ยิงกับไก่ไว้ที่นี่เอามันเข้าไปในเฮียนบ่ได้เลยยาเอาเข้าไปในบ้านเด้อเพราะว่ามันจะไป กุเจล่าใส่มันบ่แม็นไก่ตีถ้าไก่ตีว่างอนหลายปานนั่นเซ้งผสมเป็นติดเตี๋ยลงมาหล่ะก็เป็นออกกระเทยตุ๊ดตุ้ดตุ้ดหนีา,น,านี่ลูกแก้เป็นอยากเอาไวล้ล่ะเป็นบ่หัวไก่ตีไก่บ่ตีเอาลงมาเร็งแก่อือจะเลยเป็นเป็นไก่แจ่มแต่ว่าเพิ่งกะ ผสมพันธุ์ได้อยู่บาทีนี่ก็เลยกลายเป็นป้าได้เป็นไกต่ตีเป็นไก่แจ้ไก่บ้นานเฮาไแนะคแจตัวในหญ่เลยนะบ่อยวหวเลยบ่อยหวหเป็นอยู่ประมาณอยู่สามรุ่นนี่แหละสามรุ่นก็อยู่ประมาณอยู่จากเดือนพิมพอยู่สี่เดือนหาเดือนประมาณหาเดือนใกล้ตัวนี้ าเดือนก็จะเป็นอยู่สามหลอบไก่ไก่ไข่ออกมากับสามหลอบก็อยู่ประมาณนี้หาเดือนกับประมาณอยู่จักวันก็สามเดือนสี่เดือนหาเดือนห้าสามสิบห้านี่แหละแต่ตอนช่วงไก่เกี่ยวเขาเัินป่ ก็จงไวเลยบ่ไดดเอาิ่นออกไปค็คือบ่ไดดสางรร่ได้ส่วนอืน่นส่วนอื่นเป็นกะจับไปสางไายได้ส่วนหมากบ่ไใดถ้ำกินหอกบพมีเวลาตัวนี้เป็นไก่ก็เลยกลายเป็นไก่แข็งไก่ตัวใหญ่ตัวเป็นไก่เ่าเป็นไกไว่ว้ผสมพันธุ์เพิห่หวงไว ม้วนไว้เป็นไก่ผสมพันธุ์เป็นห้เป็นแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เคือบรรยากาศนี่แหละเศร้าๆเฮ้ม้วนกล่องกล่องก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายตอนเศร้าๆเลยบ๊ายบาย